สวัสดีครับ วันนี้น้องผ้าไหมมาทานข้าวมื้อเย็นที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ Listen Osaka อยู่ใจกลางเมืองอุดรธานีนะครับ เป็นร้านอาหาร
ความจริงวิดีโอคอลหากันก็ได้เลย
ที่ มีชื่อเสียงมากนะครับ น้องผ้าไหมจะมาชอบชอบมาทานที่ร้านนี้เป็นประจำกับคุณแม่นี่คุณแม่มาด้วยครับวันนี้แต่งตัวเป็นคนจีนมานะครับ
มาอุดรก็ต้องมากินที่นี่
มาอุดรต้องมากินที่ Listen Osaka ผ้าไหมตอนนี้กำลังทานอาหารว่างรอรออาหารจานเด็ดอยู่นะครับ นี่กำลังฝึกใช้ช้อนส้อมแล้วก็ใช้ช้อนผ้าไหมตักให้ดูสิลูกเขาตักยังไงคะลูกเวลากินเขาทำยังไงคะใช้ช้อนใช้ส้อมยังไงคะลูก ไหนทำให้พ่อดูสิครับอึบหนึ่งสองสามเสร็จหรือยังอ่ะลูกโอ้วิธีทานที่ถูกต้องใช่ไหมครับ ไหน ใช้ช้อนยังไงอ่ะลูกตักยังไงคะอ๋อตักยังไงแล้วเข้าปากยังไงครับลูก
อืมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วใช้ส้อมใช้ไงลูก
อย่างนั้นใช่ไหมคะใช้ส้อมยังไงคะลูก
เวลา
จิ้มยังไงลูกอ๋อ
เวลาพ่อกับแม่กินทำยังไงลูก
ใช้ส้อมก็ใช้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
อืม
โอ้เก่งมากลูกปรบมือให้ตัวเองด้วย
เก่งจังเลย
ลูกพ่อเก่งอยู่แล้วนะครับ
เป็นทุกอย่าง
จ้าเก่งมากลูกเก่งมากจานโอเครอนะลูกนะ
เอ ออันนี้เป็นจานลูก อืม กินเหมือนผู้ใหญ่เลย
อาหารกำลังมาลูกอาหารกำลังมา ตอนนี้รออาหารจานเด็ดก่อนนะคะ